ไม่น่ากิน หนักเลย อาจารย์ ย้ายที่นั่งจากตรงนู้นแล้วเหรออาจารย์
ที่ว่าเนี่ย
งั้นในเมื่ออาจารย์จะไป พูดดีไหมวะ แย่จัง ในเมื่อมดถ้าใช้ไม่ได้ มา ในเมื่อ อาจารย์จะไป ผม ข้ามีอะไรจะบอกอาจารย์ อาจารย์จะฟังหรือไม่
ก็เอาสิ เราจะไม่กลับมาอีก เป็นสัปดาห์น่ะ
งั้นก็ สิ่งที่ข้าจะบอกอาจารย์ก็คือ ข้ารักอาจารย์มานานแล้วนะ
ฮะ
ถึงอาจารย์จะคิดว่าข้าเมาก็ได้ แต่ว่า ข้ารักอาจารย์มาตั้งแต่ ตอนที่เจอกันที่โบสถ์แล้วล่ะ
อ๋อ ไอ้เรื่องพี่นี่อายุมากกว่าอาจารย์10 ปี เพื่อนนะ
เนี่ยอาจารย์ยังจำได้อีกเหรอเนี่ย
อ๋อ ถ้าคนในบอกอาจารย์ พูดว่า ไอ้คนรอดอีก
อ่ะ โอ้โห ผมก็รู้สึกเสียใจแย่เลยสิ อาจารย์ อาจารย์อยากจะ ลองคบกับผม ได้ไหมอาจารย์
ทำไมถึงชอบอะ
พูดยังไงก็ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่า อาจารย์ตอนที่เห็นอาจารย์ตอนนั้น ผมนึกว่าอาจารย์เป็นนางฟ้าเลยแหละ
หา อาจารย์จะว่าอาจารย์เป็นผู้ชายนะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ไงว่าตอนนั้นน่ะอาจารย์เป็นผู้ชายผมก็นึกว่าอาจารย์เป็นผู้หญิงไง
นี่นายเอาจริงดิ ถ้าคิดว่าพูดปลอบใจไม่งั้น
ไม่อะครับ นี่ข้าจริงจังนะอาจารย์
นี่ พูดจริงนะ ระหว่างศิษย์อาจารย์มันก็คบกันลำบากนะ
ไม่เป็นไร
จริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรข้ารับได้
ก่อนที่เจ้าจะรับได้ ควรจะทำการบ้านอาจารย์เสร็จก่อนมั้ง
เออ อ่ะวิชานั้นส่ง
ถ้าเกิดอาจารย์ถ้าสมมติอาจารย์กลับมาแล้วทำการบ้านเสร็จอาจารย์จะเอาไปพิจารณาอีกที
ถือว่าอาจารย์ ตอบข้าแล้วนะ
ก็ ถ้าอาจารย์กลับมาอีกรอบนึงแล้วการบ้านไม่เสร็จ คำที่นายพูดมาและให้พิจารณา จะถือว่าเป็นโมฆะแต่ถ้านายทำการบ้านเสร็จตอนอาจารย์มาพอดีก็ จะเอาไปพิจารณาสักหน่อย
จริงเหรออาจารย์
ก็ตามนั้น มันก็ไม่ผิดกฎอะไรเยอะเพราะว่าถ้าเอาจริงๆอาจารย์ก็ นายเก่งกว่าอาจารย์ดี
ผมรักอาจารย์ที่สุดเลย กอดหน่อย
ไม่ครับไม่ได้ยา
อ๋อ อ๋อ
การบ้านไม่ส่งกลับก่อน
อ๋อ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 พอดีข้าลืมตัวโทษโทษ
อาจารย์ว่าอย่าเข้าใจอาจารย์ตอนนี้กว่าอาจารย์ก็จะอาจารย์จะเข้านะ อาจารย์ค่อนข้างจะโมโหนิดหน่อย เล็กน้อยอ่ะอารมณ์ยังไม่ค่อยจะประสีสา
งั้นตามที่อาจารย์พูดนะถ้าข้าทำการบ้านอาจารย์เสร็จ งั้นคือข้อตกลงนะอาจารย์
ก็แค่พิจารณาน่ะ จะเพิ่งดีใจสิ
โอเคครับเดี๋ยว
อาจารย์ว่าไปนอนพักดีกว่านะกินเหล้ากินน็อกไปอยู่นู่นเลย
วู้ วู้
เอา
อาจารย์รับรักกูเอ
เดี๋ยว น้ำปวด้
ย นี่คือฝัน ฝันหรือจริงเนี่ย วู้
สงสัยสมองจะเพี้ยน
ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวข้าจะรีบไปทำวันนี้เลยนะอาจารย์ บอกเลยว่า
เอาแล้ว
บอกเลยว่าถึงวันนั้นน่ะอาจารย์จะตกใจแน่นอน
ก็หวังว่าเลยนะ ประวัติส่วนตัวแล้วก็ประวัติเผ่าพันธุ์ตัวเองทำมาด้วย
โอเคอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปแล้ว
งั้นไว้เจอกันนะอาจารย์
เนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายอาจารย์
อย่าลืมไปทักเพื่อนเลยล่ะเพื่อนถามหากันนะ
เอาได้ได้อาจารย์ อาจารย์รับรักกูว้าว
แต่เกี่ยวของฉันมาเลย
ขอเรียนสายนะครับทุกท่านอยู่ไหน
อะไรนะ
พวกท่านอยู่ไหนครับ
มีประกาศอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไม่ใช่ประกาศอันนี้ข้าโทรหาพวกท่านพวกท่านอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะฮะว่าไงเลยนะ นายยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ยได้ข่าวนายพลาดงานแต่งตัวเองนี่
อ๋อ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้มีงานแต่งด้วย
ไม่ไม่ข้าขอพูดได้ไหมว่า
อ๋อ
การแต่งมันมีสองคนนะ ไอ้พูดสามคนไปคือมันไม่ใช่
อ่า
แล้วพวกเจ้าอยู่ไหนเนี่ย
เออ ถ้าฉันอยู่ห้องนะ
ห้อง
อยู่ห้องฉันไง
ข้าเข้าไปในหอหญิงไม่ได้นะสิ
จบแล้วเสร็จนะมันจบละมันจบ เฮ้ยอย่าไปบอกเขา
อะไรเนี่ยเกิดอะไร
ฉันหาอะไร ฉันหาอะไรขวางไม่ให้นายเข้าเลยวะ
นี่เด็กนักเรียน
เออ อะไรครับอาจารย์
เจ้ามาสาย
อ๋อพอดีข้าไม่รู้ว่าวัน ข้าไม่รู้เมื่อวาน ข้าดื่มหนักไปหน่อยหรือยังไง ข้าตื่นมาในห้องอาจารย์เชนอ่ะ
แปลก
ฮะเจ้าว่าไง
อ่ะอ่ะ
แปลก
อ่ะไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรอาจารย์ โอ้อาจารย์อาจารย์ใจเย็นอาจารย์อาจารย์ใจเย็น อาจารย์นี่ก็หยิบขวานบ่อยจังเลยนะ
ก็ใช่ข้าจะพูดหน่อยได้ไหมว่า พวกเจ้าสองคนน่ะ เห็นถูกฟ้าผ่าเป็นไรมากหรือไม่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่ต้องถามก่อนว่าตัวพวกเจ้าอยู่ที่ไหน
ฉันอยู่ในห้องฉันเนี่ย
ก็ห้องแต่อาจารย์ไม่รู้ว่าห้องไหน
อ่าหอชาย ชั้นสาม
ชั้นสามใช่ไหม
แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นมาห้องฉันเหรอ
ข้าอยากถามเรื่องสำคัญบ้างน่ะ
เรื่องสำคัญเหรอถ้าฉันเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนแล้วบอกว่า
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับข้าไม่ซีเรียส
ข้าหวังว่าเรื่องที่เจ้าบอกพูดสำคัญข้าจะไม่ซีเรียส
เดี๋ยว ฉันจะงั้น พอดีไม่ต้องมาก็ได้ฉันคุย
เจ้าจะคุยผ่านโทรศัพท์จริงดิ
ไม่
ไม่เป็นไร
ชั้นสามชั้นสาม
ข้ายืน
คือพูดจริงไม่ต้องสนใจอาจารย์มากหรอกข้าแค่ ว่า พอดี
ทำไมห้องนี้มัน
สวัสดี
จำได้ว่าอาจารย์เห็นเด็กนักเรียนเป็นผู้หญิงใช่ไหม ทำไมอยู่ห้องชายได้วะเนี่ย
อ๋อตอนที่สมัครมาเขียนเป็นผู้ชายน่ะ จริงๆเป็นผู้หญิงแต่พยายามปลอมตัวอยู่แต่มันน่าความแตกเรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรียบร้อยแล้วแหละ โอ๊ย
ว่าไงชนะมีอะไรหรอ
สิงเลย
เรื่องสำคัญคืออะไร
ไอ้ไอ้ข้าบอกตรงนี้ยิงดิ
นายพูดได้
แล้วแฟนเจ้าหายไปไหน ไม่สิต้องเรียกว่า สามีภรรยาสามภรรยาดิ
เขานอนพักอยู่บนน่ะพอดีเขาเหนื่อยวันนี้
ภรรยา
เอ่อ
อ๋อ
ข้าจะบอกว่า เจ้ามีสมุดว่างหรือเปล่าอ่ะ สักเล่มหนึ่ง
ฮะ
ข้าไปดีกว่าไม่ต้องลำบากใจ
สมุดว่างเหรอมี
อ่ะเอามาสักเล่มหนึ่งสักเล่มหนึ่งข้าจะไปปั่นงานอาจารย์เชนเดี๋ยวนี้
คือมาขอสมุด
ใช่ข้ามาขอสมุดใช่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 
เป็นฉันขอดูก่อนมีอะไรเขียนไหม
อะอะไรอะไรนะ
ให้ฉันดูก่อนว่ามีอะไรเขียนไปไหม
อ่ะได้ได้ได้ดูเลย ข้าต้องปั่นงานอาจารย์เชนเดี๋ยวนี้แหละ
อ่ะโอเค
เจ้าไม่ต้องตกใจแค่ข้าขยันอยากทำอาจารย์เชน อยากทำงานอาจารย์เชนเฉยๆมันเข้าตัวข้าช้าง หรือว่ามันไม่เข้าเลย
แต่ได้ข่าวว่าอาจารย์เชียนจะไม่อยู่1 อาทิตย์นี่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาก็ดีเอง แต่ เอาเข้าตัวละ แล้ว ข้าอยาก ข้าไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามันมีงานแต่งวันนี้นะแต่
แล้วนายรู้ไหมว่างานแต่งใคร
ไม่รู้สิข้าไม่รู้ เออว่าแต่งงานแต่งของใครเหรอสองคู่
ฉันแต่งเคนฮันนะ
ฮะ
เคนฮันแต่งกับลิน
พี่ชายของอาจารย์เชนเหรอ
ใช่
แล้ว อีกคู่หนึ่ง
ก็ฉันไงฉันแต่งกับโอลิเวีย
What ไปชอบพอกันตอนไหนเนี่ย
ตั้งแต่แรกนั่นแหละ
โอ้ งั้นโอเคฉันมาถามแค่นี้แหละว่ามีสมุดว่างไหมงั้น ขอบใจขอบใจ ไปละ
อ่ะโอเคโอเค
ไม่ต้องถามนะว่าฉันขยันทำวิชาอาจารย์เชนทำไมไปละ
ในติดศูนย์นะสิฉันเข้าใจ
ใช่ฉันกลัวติดศูนย์ใช่ใช่ใช่ เอาละรีบปั่นงานอาจารย์เชนเขาจะได้รับรักฉันสักทีวู้
อ๋อ
โอ้ยเจ็บ เจ็บมาก วิ่งเข้าไป <laughs> เท่าที่อาจารย์บอกก็ประวัติส่วนตัวแล้วก็ อะไรนะเผาใช่ไหม เว้ยทำไม เดินในนี้ยิ่งกระตุก ต้องเดินระมัดระวังว่ะเพราะโอ้โห ใครรักมาเนี่ยอย่าพึ่ง เดินระมัดระวังก่อนเพราะว่า เดี๋ยวตัวอัดหลุด มัน frame rate มันปรับไม่ทัน ชึบออกมาข้างนอก หยุดสักพัก ในนี้ผมก็จะทำแบบนี้นะ ก็คือหยุดสักพักหนึ่งเพราะว่า frame rate มันปรับไม่ทันโอ้ย ในเมื่อ frame rate มันปรับไม่ทันมันจะกระตุก เอาละโอ้ ชนประตูเลย โอ้โหโอ้ย กระตุกสั่นเลยทุกคน แล้วคนอื่นหายไปไหนอย่าบอกนะออกไปหมดแล้ว เอ๊ ข้านี่ตื่นสายที่สุด ข้าไม่รู้เรื่องเลย เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้นอนก่อนเดี๋ยวค่อยนั่งปั่นงานแล้วกันนะ ข้า ของีบแล้วกัน สงสัยไหมครับว่าทำไมวันนี้ถึง ออกมาประมาณนี้เพราะ ใช่ ติด OC ฮะแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเกริ่นแรกแล้วกันว่า เกริ่นแรก นะเกริ่นแรก เป็นคลิปแรกแล้วกัน ต่อจากนี้ก็จะเป็นแบบคลิปวิดีโอยาวๆไปเลย แต่ไม่รู้มันจะยาวให้ไหม เพราะว่ามันหลุดแล้วมันไม่บันทึกไฟล์ให้อ่ะ คือ มันหลุดแล้วเหมือนไฟล์หายไปเลยนะครับทุกคน ก็ สำหรับวันนี้ ก็มีแค่เท่านี้นะ ก็ มาดูกันว่า อัคระจะยอมปั่นงานอาจารย์เชนหรือไม่ ก็ติดตามนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ